จากช่อง Dragon World นะครับ หลังจากที่เราเดินทางมากันตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น 5 โมง จากกรุงเทพนะครับ ตอนนี้เราได้ข้ามผ่านชายแดน ประเทศไทยและลาวแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ยังไปอีกไกลมากนะครับ อยากให้ทุกคนที่อยากรับชมและติดตามช่อง Dragon World ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะอัพคลิปโดยที่วันต่อวัน วินาทีต่อวินาทีที่สำคัญสำคัญในการเดินทางครั้งนี้ครับผม การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางที่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้มีใครมากมายที่จะเดินทางในลักษณะแบบนี้นะครับ และผมก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าเราสามารถเดินทางได้ เที่ยวได้ ผมมาคนเดียวนะครับ รอบนี้มาด้วยตัวเอง ตั้งใจที่จะทำคลิปให้ทุกคนรับรู้ว่า เออ เราสามารถมาได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ตอนนี้ผมอยู่สะหวันนะเขตประเทศลาวนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปไหนต่อ หรือยังไงต่อ เตรียมตัวชมคลิปถัดไปนะครับ และเมื่อจบการเดินทางครั้งนี้ ผมจะรวบรวมคลิปทั้งหมด อัดเป็นคลิปใหญ่ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นในการเดินทาง แล้วก็มีอะไรที่แปลกๆ ใหม่ๆ ในการเดินทางครั้งนี้ก็จะลงในคลิปเดียวนะครับ เตรียมตัวรับชมกันได้นะครับ ขอบคุณครับผม